สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้ก็เป็นวัน
Let's pack a bag and follow the sun. Kick off our shoes and have some fun. And get ready, get set, let's go. If we never go, we'll never know. Cause you and I, oh yeah, we could fly so high, so high. You and I won't let this moment pass us by, pass us by. I won't let this moment pass us by. I won't let this moment pass us by.
สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะสำหรับวันนี้เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับผมผมก็ได้ออกเดินทางจากนครศรีธรรมราชนะฮะเพื่อที่จะไปประจวบไปหา เอฟ ซี อีกสองท่านนะครับผม
อ่า ท่านหนึ่งเป็นตำรวจท่านหนึ่งเป็นพระ
อ่า ท่านหนึ่งเป็น ตำรวจท่านหนึ่งเป็นพระนะฮะก็ <laughs> นับว่ามิร่านี่มีทุกสายอาชีพสายงานเลยนะฮะ
โอ้ มีทุกสายอาชีพ อ่า
อ่าเส้นทางที่เราจะไปในวันนี้ ผ่านที่เราจะเดินทางไปประจวบผ่านสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ได้เลือกเส้นทางเป็นเส้นทางขนอม เขาพายดำนับได้ว่าเป็นในรีวิวนะผมก็ดู ทีมงานของคุณภูริมานี่แหละ <laughs> ผมก็ได้ตามรอยพี่เขาไปนะครับเป็นเส้นทางเขาพายดำเป็นเส้นทางที่สวยที่สุด นะครับ เห็นเขาว่างั้นนะแต่เราก็ยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามท็อปมิร่าไปดูกันนะครับสวัสดีครับ อ่ะไป
อ้าวทำไมถึงกลับรถครับ
เมื่อกี้ผมเห็นมิร่าครับผม เดี๋ยววกกลับไปดูให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เผื่อมีใครอยากได้นะ อ่า เดี๋ยวกลับไปดูให้นะครับ เลยจอดรถได้ไหมเนี่ย
ได้เนี่ยตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้เนาะ อ๋อ เพชรบูรณ์สองห้าหนึ่งสองคันนี้ขายนะฮะ โอ้ภายในสวยเลย ครับ เดี๋ยวหาเจ้าของเขาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายรถมิร่าได้ไหมฮะ
ได้จ้ะ
เผื่อไปลงช่องเผื่อมีคนสนใจจะซื้อ
อ๋อ ได้ได้
<laughs> ได้เนาะ ครับ คันนี้ขายเท่าไหร่พี่
คันนี้เหรอคันนี้พี่ตั้งอยู่ห้าเก้า
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะ
ใช่พี่ขายตามสภาพนะแต่ว่าพี่เอามาแล้วไม่ได้เก็บอะไร
ครับผม
เพราะว่าจะต้องเอาไปเก็บ ตรงกันชนหน้า
อ๋อ ครับก็ตามสภาพนะฮะ ตัวนี้เป็นเก๋ง P พี สองเนาะ น่าจะเป็น พี สอง เปิดฝาท้ายได้ครึ่งบาน
ใช่
อ่ะขอดูเครื่องยนต์ได้ไหมฮะ โอ้ที่นี่ก็มีรถ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นรุ่นอะไรครับผมเนี่ย
มาด้าแฟมิเลีย
อ๋อ มาสด้าแฟมิเลียนะฮะ พวกนี้ก็ราคาเท่าไหร่พี่
อะไรนะคะ
ราคาเท่าไหร่พี่ อย่างเงี้ย
หกถึงเก้า
หกหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
นะครับ โอ้โห มีหลายคันเลยสวยๆ
ราคาเดียวกันหมดเลยเอามาถัวเฉลี่ย
ครับ
อืม
อ๋อ เฮ้ย ผม คันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่คันนี้เก็บสี
นะ เก็บสี
เก็บสีมาแล้ว
ครับ พื้นยังสวยๆเลยอ่ะ เนาะ
เก็บสีมานิดหน่อย
ครับ
ไม่ผุรถเดิม
อืม
นะ
เดี๋ยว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 ผมดู ขอ ขอดูคันนี้ก่อน <laughs> นะ นี่ก็เป็นมิร่านะ อยู่ใน Mazda Family นะ Mazda Family ก็มีอยู่สะสามคัน สี่คัน โห สวยๆ นะ ใครสนใจชอบ แต่มันก็มาเป็นคู่แข่งกันแหละ ในตระกูลนี้นะ เป็นคู่แข่ง Mazda มาแข่งกับมิร่านะครับ ช่อง YouTube ของผมเป็นช่องมิร่าพาตะลุยนะพี่
อ๋อเหรอ
ครับ ลองไป search หาดูได้
อ๋อ
<laughs> ครับ
เนี่ย
อ๋อ ครับ
พี่ลองเอามาทดลองขาย
เอ้ย ทีเดียวติดเลยเหรอพี่
ใช่ เครื่องดีแต่ว่าตัวเครื่องอ่ะมันจะมีตรงเขาเรียกว่า อะไรนะยางอ่ะน้ำมันมันจะซึมนิดนึงต้องเอาไป
อ๋อ
ต้องเอาไป
เอาไปเปลี่ยนเอา
ทำ ใช่ใช่
ได้ได้ เดี๋ยวผมขอดูเครื่องยนต์ อ่ะ โอ้แต่ว่าเครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม
ใช่
โอ้ถือว่าสภาพใช้ได้เลยนะ แอร์เย็นไหมครับพี่
ไอ
แอร์เย็นนะ
เครื่องเสียง
นี่
ฝุ่นเยอะไง
ครับผม เครื่องมันเป็นหัวฉีดแล้วนะฮะ
ใช่เปลี่ยนหัวฉีดเป็นของเจแปนแล้ว
ครับ โอ้ เครื่องนิ่งใช้ได้เลยนะพี่ นะ
แล้วก็มันจะมีตรงข้างล่างอ่ะเวลาวิ่งแล้วตัวคานอ่ะมันจะมันจะมาถูกกับตัวท่อเนี่ยมันจะมีเสียงดัง
อ๋อ ไปไปเปลี่ยนยางแท่นเครื่อง
ต้องต้อง ไม่ใช่ยางแท่นเครื่องตัวไอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวท่อเนี่ยข้างล่างอ่ะมันจะ
อ๋อ
มันจะมาโดนกับตัวคานแล้วมันเวลาเวลารอบรอบไอ้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเวลาหมุนรอบแรงๆอ่ะอ่า
รอบสูงสูงอ่าอ่า
มันจะดังบู
อ๋อ
มันจะกระทบกันต้อง ต้องเอาเหล็กอ่ะไปยันเอาไว้
ครับผม
อ่าตรงนี้พี่ก็พี่พี่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยไงเอามา
ครับครับ
อ่า
แต่ว่าสภาพนี้ราคาห้าหมื่นเก้า
ใช่
ถือว่าคุ้มนะ อ่า เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางใต้ถามเข้ามาเยอะว่าไม่มีมิร่าขายทางใต้เลยเหรอฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาพี่ได้เลย
อืม
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์หกสอง
อ่าศูนย์หก
หกหกห้าห้าหนึ่งสี่สองค่ะ
อ่าศูนย์หกสองหกหกห้าห้าหนึ่งสี่สองนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อพี่ชื่ออะไรนะครับพี่
อ่า พี่บีมพี่บีม
พี่บีมนะฮะ
จ้ะ
โอเคครับผม
เครื่องเสียงเครื่องเสียงก็คุ้มแล้วพี่ว่า
เหรอ
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวไปฟังเครื่องเสียงดูแล้วกันนะครับ
เสียง
พวงมาลัยตัวนี้เป็น power ไหมครับพี่
เออมันเบานะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมลองหมุนดู
พี่ไม่แน่ใจว่ามัน power ไหม
อ๋อ พวงมาลัยเบาครับผม power ครับผม
power แล้วใช่ไหม
นะ เครื่องเสียงก็ใหม่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทำไม่เป็นเดี๋ยว
<laughs> เครื่องเสียงใหม่นะฮะ โอ้ เอ้ย มีจอด้วยนะพี่
อ่ามีจอด้วย
ขอขอถ่ายหน่อยนะพี่ โอ้มีจอด้วย
เอาเลย
เอ้ย สุดยอดอ่ะ ราคาเฉพาะเครื่องเสียงผมก็ว่าคุ้มแล้วนะ
ใช่
<laughs> ครับ
ราคานี่เน็ตแล้วนะเพราะว่าพี่พี่ขายถูก
อ๋อ พี่คือไม่ลดแล้ว
ใช่ใช่เพราะจริงๆมันขายอยู่ประมาณนี้
อ่าอ่า ได้ครับพี่ ส่วนยังไง ใครสนใจก็ติดต่อหาพี่ได้เลย
เธอยังคงอยู่ในหัวใจ
โอ้โห
นานเท่าไรกว่าฉันจะลืมเธอได้
ครับ
ต้องอยู่อย่างทรมา
ปิดก่อนพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
นแค่ไหน
โอ้โห ห้าหมื่นเก้าคุ้มมากครับผม คุ้มมากนะฮะ เฉพาะเครื่องเสียงก็ ก็ดังดีแล้วนะ เนี่ย
จ้ะ
มีจอมีอะไรด้วยนะฮะ
แอร์ก็เย็น
นี่เลย
แอร์เย็น
ครับ
เขาทำถนนหรอกพี่ไม่ค่อยได้เช็ค
อ๋อ แอร์เย็นพี่ แอร์เย็น สภาพสีภายนอกก็ก็พอได้ครับผม แต่ว่าภายในถือว่าเรียบร้อยเลย เครื่องเสียงเบาะพรมทุกอย่างสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ แต่คันนี้ผมว่าคุ้มตามที่ผมดูรถมาหลายคันแล้วนะคันนี้คุ้มครับผม
เหรอ เครื่องอะไรดีนะแต่ว่านั่นน่ะต้องเอาไปเก็บรายละเอียดหน่อย
อ่าครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณพี่มากครับพี่
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อแล้วนะฮะ
ได้มาจากไหนเนี่ย
พิกัดอยู่ตรงไหนครับพี่
หืม
พิกัดเผื่อคนจะมาดู
นี่อยู่ตรงไปรษณีย์ท่าทองใหม่
อ๋อ หน้าไปรษณีย์ท่าทองใหม่นะฮะ
ใช่เต็นท์
ครับผม
เพิ่งแบบเพิ่งย้ายเต็นท์มาได้อยู่ตรงโน้นยังไม่ได้ติดป้ายเลย
อ๋อ ครับ นี่นะ
ตอนนี้คาดว่าอยู่ที่ไหนครับ
กำลังจะออกจากสุราษฎร์ครับผม ถึงตรงอำเภอไชยานะฮะ อ๋อ
อันนี้คืออำเภอไชยาใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้รถวิ่งไปได้
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะฮะ
อ่ะหนึ่งพันเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร อ่ะ
ความร้อน
ความร้อนปกติครับผม น้ำมันก็เหลืออยู่ครึ่งถัง อ่ะ เหลือครึ่งถัง เติม เติมออกมาจากนครศรีธรรมราชนะ น้ำมันถังนี้นะ
อ่า เรามีบินอยู่
อืม
เดี๋ยวค่อยสรุปทริปกันแล้วกันเนาะ
ใช่ แต่ต้องบอกได้เลยว่าน้ำมันนะผม ผมว่าประหยัดเลยแหละ แต่ผมก็ไม่ได้มาสนใจนะ แต่ผมขี่ผมรู้สึกว่ารถคันนี้ประหยัดมากนะ
อ่า อ๋อ มันไม่ได้แวะบ่อย
ใช่ มันไม่ได้แบบร้อยสองร้อยโลเติมอย่างเงี้ย อันนี้ผมวิ่งทีสามร้อยโลขึ้นกว่าจะเติมนะ
อืมโอเค
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยสรุปตอนจบทริปภาคใต้แล้วกันเนาะว่า
นะ ใช่ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าไปเที่ยวภาคใต้เนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะฮะ
อ่า
อันนี้เราก็อาจจะไปแวะหา เอฟ ซี อีกสองท่านนะครับผม
อ่า โอเค
เดี๋ยวเราก็จะกลับคืนสู่
เอาเอาหนูขาวไปเซตระบบแล้ว <laughs> ชักอีก
ใช่ คือรถมันเราขี่อ่ะ รถอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่เราขี่เราต้องรู้ว่าเราต้องไปเพิ่มเติมจุดไหนบ้างเพื่อที่จะให้รถเรามันสมรรถนะมันดียิ่งขึ้น ขับแล้วรู้สึกสบายยิ่งขึ้นนะฮะ
อ่า
อ่า อันนี้เราถึงเอามาเดินทางไกลเอามาเทสระบบนะ ส่วนทำเสร็จแล้ว เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็โทรมาคุยกันได้นะฮะ ผมไม่ ผมไม่ค่อยสะดวกจะไปโพสต์ขายไปอะไรนะ ผมจะทำให้คนที่อยาก อยากได้จริงๆให้โทรมา
อืม
นะครับ
โอเค
อืม แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงอ่ะ
ไปกันต่อ
ขายไม่ได้ <laughs> ก็เป็นรถที่ใช้งานดีอยู่แล้ว ผมก็คงจะเอาไว้เดินทางอย่างนี้แหละ
เอา เออ
อ่า
เดี๋ยวต้องไปโน่นอีกอะโซนภาคเหนือต่ออีกละ
ใช่
โอเค
ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <laughs>
ใส่ใส่แมสใส่แมส
เดี๋ยว
เนาะ ถือไว้ ใส่แมส
ครับ สวัสดีครับ <laughs> ตัวเล็กกัดไหมครับ ไม่กัดนะ
เดี๋ยวหมากัดเด้อ
โอ้ ครับผม ก็พอได้ครับผม ไม่เมื่อยเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวคัดก่อนแล้วกัน
อ่ะ
โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย อากาศโคตรเย็นน่ะ หน้าร้อนทำไมมันเย็นจัง
เสียดายตรงทางเข้าเมื่อกี้มัวเมมเต็มเลยรีบจอดลบ
เมมเต็มหน้าก็เลยเจาะจอดลบเมม เดี๋ยวมาครั้งต่อไปพกเมมมาสักห้าอันแล้ว
ได้ได้ได้นี่นี่เขามีที่
อันนี้ F F C นะ
มานั่งแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวจะถอดใจถ่ายคู่กันที่อาจะลงไปถ่ายบรรยากาศ กับรถ
ครับ
บอกเสร็จว่าคุณท็อปไม่เงียบกริบเลยนะ
<laughs>
สวยไหม
ครับสวยมากครับผม
สวยนะ
เย็นมากเลย
แล้วมันมันเพิ่งฝนมันเพิ่งแบบเพิ่งตกไปอ่ะมันก็เลยแบบว่า
โอ้
ร่มรื่น
บรรยากาศเนาะโอ้อันนี้ขอแนะนำตัวนิดนึงครับผมชื่ออะไรนะฮะ
ผมนัดครับ
นัทใช้เพิ่งได้คันนี้มาใช่ไหมฮะ
ใช่เพิ่งได้คันนี้มาครับ
อ๋อ ได้มาก็ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างแล้วครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งแบบโปรเจกต์ใส่เครื่องเสียงอะไรเงี้ย
อ๋อเพิ่งเพิ่งเริ่มเนาะ ครับ
ก็ตอนนี้ทำเครื่องอยู่แล้วก็ทำช่วงล่างไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่งได้ประเก็นเครื่องมา
อ๋อ ครับผมเพิ่งสั่งมาใช่ไหม
ใช่เพิ่งสั่งมาเนี่ยครบชุด
สั่งสั่งมาจากร้านไหนครับผม อันนี้
สั่งสั่ง Shopee
อ๋อ Shopee มีแล้ว
แต่จำไม่ได้ว่าว่าร้านไหนนะ
ครับ
จะเตรียมตัวเตรียมตัวโมเครื่อง
อ๋อ ครับผม <laughs> จะเตรียมโมเครื่องแล้ว
อ่า
อันนี้เป็นมิร่ามินนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าใครขี่มิร่ามินเนี่ย สมัยก่อนนะมิร่ามินนะมันเป็นตัวที่แพงที่สุดเลยนะ
อืม
สองแสนหกหมื่นบาทเลยนะ
อ๋อ
อันเนี้ยมิร่ามิน เมื่อวานผมก็ได้ไปถามเจ้าของโชว์รูมเมื่อก่อนเขาเคยขายเป็นเจ้าของที่นครศรีธรรมราช
ครับ
อ่า เขาบอกว่าตัวที่แพงที่สุดก็คือตัวมิ้น นอกนั้นพวกกระบะนี่ตัวถูกสุดเลยนะกระบะเนี่ย
แต่ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ใช่ครับผมตอนนี้มัน <laughs> มันตลปัดกันเลยนะ
ตอนนี้
เออ
อย่างนี้สองแสนได้แล้วเนี่ยอย่างนี้สองแสนได้แล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
มีคนอ่าหาดใหญ่จะซื้อเขาบอกให้ขึ้นเครื่องกลับ
โอ้โห
โอ้โห
อ่า เนี่ยผม
อ๋อ
ผมสนใจอยู่คันอยู่ที่เพชรบุรีกำลังคุยกันอยู่แล้วกำลังคุย
ครับ
อ๋อ
กันอยู่แต่มันคงไม่ได้เนี้ยบขนาดนี้นะนี่คือแบบเนี้ยบมากเลย
คันคันนี้ยังยังไม่เนี้ยบยังไม่เนี้ยบ
ยังไม่เนี้ยบนะ
เหรอ
ผมต้องเอาไปเก็บอีกนะ อันนี้ผมมาขี่ดูแบบ <laughs> ขี่ดูอาการรถดูเฉยๆครับ
ยังไม่เนี้ยบนะ
เอาคุณท็อปเพิ่งเพิ่งซื้อมาเหมือนกันใช่ไหม
คันนี้ผมของผมเก็บไว้อยู่แล้วครับ แต่มันเอาไปวางเครื่องไว้นานแล้ว ไม่เสร็จสักทีก็เลยเอามา
วางเครื่องหมดไปกี่บาทได้
ตอนตอนนั้นผมวางไม่ไม่แพงเท่าไหร่ฮะก็อยู่ประมาณเกือบสี่หมื่นนะฮะ
สี่หมื่น
แต่เดี๋ยวนี้คงไม่ได้แล้วเนาะเพราะเครื่องมันก็แพงขึ้นแล้ว
ครับ เครื่องละสองสามหมื่นแล้วอ่ะ
ครับ
ค่าวางอีกอ่ะเท่าตัวเนี่ย
ตอนนี้ก็คือห้าหมื่นถึงหกหมื่นอ่ะถ้าจะวางซื้อก็
ถ้าวางก็ต้องวางช่างต่อแหละ
ครับ
ช่าง
<laughs>
ใช่จบเนี่ยก็คันนี้ก็
ต่อ น่าจะถือ
เบื้องเบื้องหลังการขับไปไหนมาไหนแบบไกลๆได้คือช่างต่อนี่แหละ
โอ้ เนี่ยเนี่ยผมไปทำมาช่วงล่างอ่ะแก
ครับ รถผมทุกคัน
แล้วแกดูแลดีมากเลยนะแกถ่ายรูปถ่าย
ใช่
อืม
วีดีโอมาให้ผมตลอด
นั่นแหละเราเราก็ถึงบอกว่าเราแนะนำใกล้ไกลมันไม่ใช่ประเด็นนะเนาะเดี๋ยวนี้มันมีรถเทรลเลอร์รถอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แกจะอธิบายหมด โอ้สวยนะคันนี้เดิมๆบางๆเลย
ขึ้นขึ้นสไลด์จากบางซื่อไปเลยอ่ะเนาะ
ครับ
ไปที่แบบไปเอ่านั่นพอ
เนี่ยบางๆเคาะหลังปังๆเลยอะ
ป้าป้าที่ ลำปางขับซื้อมาป้ายแดงขับคนเดียว มือหนึ่งคนเดียว
โอ้อันนี้ก็มือเดียวเหมือนกันอ๋อ
ใช่
โอ้
นี่เธอรถมือเดียวนะ
แล้วก็โอนให้ผมเป็นชื่อคนที่สอง
ครับ นะ
อ๋อ
หายากนะ
<laughs>
มือที่สองนี้หายากนะ ถ้าเป็นกระบะเออถ้าเป็นรถมิร่าเนี่ยส่วนใหญ่จะมือสามมือสี่ไปนะ
ป้า ใช่
อันนี้คือน้อยแล้วนะ
ใช่
อ่าครับผมโหแต่อากาศเย็นมากเลย
เย็นเย็น
นะ
นี่ฝนมันคือ
อยากอยากให้ทุกคนมานะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำอะไรนะครับ
อ่างเก็บน้ำ เออผมก็ ต้องลองชื่อเลยเนี่ย
อ๋อ
บ้าแท้ๆเนี่ยอ่างเก็บน้ำคลองบึง
<laughs> อ่าอ่างเก็บน้ำคลองบึงนะฮะโอ้ยสวยมากทุกคน
อ่า นิคมกมห้า
ดูวิว
มาได้มามาเที่ยวกันได้นะครับ
ไทย ครับผมผมว่ามันโอเคเลยนะ แต่แถวนี้มีที่พักมีอะไรไหมฮะ
แถวนี้ก็จะมีโฮมสเตย์แถวๆนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันปิดไปอย่างนะแต่คนมาเที่ยวแถวนี้มีอาหารการกินเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอยู่กัน
โอ้โหยัง
แล้วก็นี่นะเดี๋ยวอยากจะให้ดูวิวที่วัด
<laughs>
วัดวังไอติ่งเนี่ย
ครับผม
เป็นหลวงปู่ฟัก
อ๋อ เป็นอะไรนะ
เป็นเกจิเจ้าของประหลัดขิกหนึ่งในห้าเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยต้องมีแก
ครับ อืม
คนไม่ค่อยรู้จักวัดกันแต่ดัง
ตอนนี้ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตไหม
มรณภาพไปแล้วตั้งแต่ปีสามห้า
ปีสามห้าก็ก็น่าจะมีลูกศิษย์ลูกหา
แต่สรีระแกยังไม่น่าไม่เปื่อยนะยังอยู่ในโลงแก้วอยู่
ครับผมอันนี้ก็เป็นวัด
เดี๋ยวเข้าไปกราบแกได้
ได้ครับผม คืนนี้สงสัยคงต้องหาที่นอนแถวนี้แหละ
อ้าวนอนบ้านผมได้เลย ที่นี่
<laughs>
เธอจะรบกวนหรือเปล่า
เกรงใจเกรงใจครับเกรงใจ
ไม่ไม่ต้องผมเตรียมห้องไว้เรียบร้อยแล้ว
เกรงใจเกรงใจ
ไม่ได้มีปัญหาเลย
<laughs> ครับ
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ่าย โอ้ยอยากได้มุมนี้ด้วยอ่ะรถอ่ะ
อื
เธอย้ายไปจอดฝั่งนู้นรถจะสวนไหม
ม ได้ได้
ได้ได้ต้องต้องรถต้องรถไปอยู่
หรือว่าขากลับ
อ่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคครับผม
นี่ถ้า ถ้ามันไม่มีเมฆบังแสงพระอาทิตย์นะมันจะสวยมากเลยมันจะมีพระอาทิตย์แบบอะไรจะ
นี่ก็เป็น
sunset อะ
ใช่ครับ โอ
แสงมันจะสว้
ย
โอ้แต่ทำไมอากาศดีอ่ะ
ย
เธอหลบรถ
อันนี้คืออากาศอย่างนี้ปกติหรือว่า
ไม่วันวันนี้มันรู้สึกว่าฝนมันตก ฝนมันเพิ่งตกไป
นะฮะดูวิวสวยมาก
แต่มันก็ลมอย่างนั้นแหละลมเย็นอย่างนั้น
สวยมากสวยมากนะฮะ เอฟ ซี เราพาเรามาทัวร์แต่รถน้องนี่สวยนะ
เออ
สวยเลยภายในโอเคหมดเลยอะ เบาะนี่เขาทำมาอยู่แล้วใช่ไหม
ของเขาอยู่เลย
โอ้โห
ไม่ไม่ทำอะไรเลยทำแค่ช่วงล่าง
ได้ ได้มากิ๊บกิ๊บเลยอะ
ช่วงล่าง
นะ ที่เหลือก็เหลือเครื่องและถ้าเครื่องดูแล้วถ้ามันไม่ไหวก็พี่อยากแนะนำให้ยกยกดีกว่าเดี๋ยวจะซ่อมนิดซ่อมหน่อยแล้วมันไม่จบทีนี้มันจะ
เออ จุกจิก
อ่าจุกจิกบวกเงินเราไปเรื่อยไงกินเงินเราไป
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เรื่อยเลย
อ่า
เออ
มารอบแรกก็โดนชาร์จชาร์จก่อน
เพราะเพราะ
น่ะ
เลยอ่ะ
เพราะพี่ท็อปเองอะก็ชอบรถคาบูแต่ก็ยังหาคาบูสมบูรณ์ไม่ได้
เออ
แต่มันเหยียบมันมากเลยนะ
ครับมันจะเหยียบมันคล้ายๆว่า torque มันเยอะอ่ะ
อืม
เออเวลาเหยียบมันจะเสียงคาบูฟอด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 เลยนะ
แล้วเหมือนกันคือต้องเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
เกียร์ออโต้ไม่มันไม่ไม่ได้เลย
ไม่มันแน่นอน โอ้ นะ สวย หามุมกล้อง <laughs> ถ้าเมมไม่เต็มนะก็คงจะถ่ายได้นานกว่านี้ อันนี้มาถึงนี่เมมเต็มพอดีเลยนั่งลบอยู่เมื่อกี้
โอ้โห
เห็นแต่คุณท็อปไม่เห็นคนถ่าย
อ๋อ
<laughs> เนี่ยได้ได้เห็นคนถ่าย
<laughs> อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยดินี่คือตากล้องของเรานะฮะ
โอ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องโอ้ยสภาพแบบว่าไป เหมือนลุงเลย
ถ้า ถ้าวันศุกร์กับวันเสาร์นี่จะมีเปิดท้ายชายทะเลประจวบแบบจะสวยมาก แต่วันนี้ไม่มีเดี๋ยวจะพาไปดูได้
อืม
พาไปวนดูชายทะเลอย่างเงี้ย
ครับผม
พาไปเที่ยว
อ๋อ
เหนื่อยกันยังเหนื่อยป่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเราเราขับ
อาบน้ำพักผ่อนกันแม่
ครับ
ขับรถได้ยาวนานอยู่แล้ว
<laughs>
เนี่ยผมกำลังจะไปดูกระบะอีหนึ่งเนี่ย
ถ้ามีโอกาสซื้อไว้ก็ดีครับผมกระบะตอนนี้ราคาไปกัน โอ้โห
เนี่ย
เนาะ
นี่ก็เดิมๆแบบ
ครับ
ไปไอ้ที่
มัน คันนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ถ้ามากแล้วแบบโอ้โห
มีภาคใต้
ไป
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวทีนี้อีสานกับเหนือนะ
ไปไปภาคใต้มานี่น้ำหนักขึ้นอ่ะ แล้วแบบคล้ายๆว่าอาหารที่แบบ คนนิยมอ่ะเขาก็พาเราไปกินตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วรอบดึกมันเป็นโรตีไง
ครับไปเลย
แล้วเราก็สั่งมาเราก็โอ้โห
ตัวอ้วนเลยอะ
สุดยอดมาก วิวสวยมากเลยนะ ครับ เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม มิร่าพาตะลุย
โอ้โหอากาศสุดยอด
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องมากเลยนะครับน้อง
น้องนัดน้องนัด
น้องนัทเนาะเอฟ
อ่า
ซี ของทางช่องเราพาเรามาชมบรรยากาศสวยๆ แห่งเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับผม แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็พาเรามาเลี้ยงส้มตำด้วยนะครับผม
<laughs>
<laughs> ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะพาไปไหนก็คอยติดตามไว้นะครับ
ตอนนี้อยู่อยู่ที่ประ
ตอนนี้อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผม
ประจวบคีรีขันธ์โอ้ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจบกันไปกับภาพบรรยากาศสวยๆแล้วกันนะครับ